Review Human คุยกับนักจิต รีวิวความเป็นมนุษย์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Review Human กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงในเรื่องที่น่าจะอยู่ในใจของใครหลายๆคนเลยตามชื่อปกคลิปเลยค่ะ เราจะมาคุยกันเรื่องมิตรภาพบ้างค่ะ หัวข้อของเราในวันนี้นะคะ คือคำถามที่ว่ามิตรภาพเนี่ยทำไมพอเรายิ่งโตขึ้นโตขึ้นทำไมมันยากจังค่ะ วันนี้อยู่กับรีวิวทุกอย่างที่อ่านออกเช่นเคยค่ะ
และเพื่อนนักจิตนะคะ
อ่ะไหนๆเราพูดถึงเรื่องเพื่อนกันแล้วเนี่ย หลายๆคนอาจจะทราบมาก่อนหน้านี้แล้วว่าจริงๆเรานะคะ แล้วก็เพื่อนนักจิตจริงๆเป็นเพื่อนกันมานานนะ ถึงเรียกกันว่าเพื่อนนักจิตนะ ก็เลยอยากจะลองถามเพื่อนเนี่ยแหละว่า แล้วเพื่อนนักจิตรู้สึกไหม รู้สึกเหมือนที่เราพูดไหมเมื่อกี้ว่าพอโตขึ้นน่ะ มิตรภาพมันยากจัง หรือเรารู้สึกอยู่คนเดียว
ยากสิ ยากเหมือนกัน เราว่าก็ยังไม่เจออันไหนที่มันง่ายเลยเหมือนกันนะ แม้กระทั่งเราสองคนเองก็ตามเนาะ เราคบกันมาประมาณ 20 ปีบวกๆนะคะ โดยที่การที่ยังแบบรักษามิตรภาพแบบนี้อยู่มันต้องใช้อะไรหลายอย่างนะ มันก็ไม่ง่าย ก็คิดเหมือนกันนั่นแหละ
โอ้นี่ถ้าเพื่อนไม่พูดนี่ลืมไปแล้วว่าเราคบกันมา20 ปีแล้วอะ
<laughs> อ่านานจนแบบไม่อยากจะคิดเลยใช่ไหม
วันนี้พวกเราก็เลยอยากจะมาพูดถึงความยากนี้กันมา ลงดีฟและชำแหละความยากในการมีมิตรภาพในวัยผู้ใหญ่แบบนี้กันค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปถึง พูดถึงเรื่องความยากนี้เราขอถามคำถามก่อนหน้านั้นอีกนิดนึงว่า เราอะสงสัยว่าแล้วทำไมบางคนยังสนิทกันเหมือนเดิมแบบพวกเราอย่างเงี้ยผ่านมา20ปีละแต่ทำไมบางคนมันเป็นได้แค่ความทรงจำแล้วอะเธอ
พอฟังแบบนี้ดูมันเหมือนมีเพื่อน2ประเภทเลยเนาะ เดี๋ยวเราลองไปทีละประเภทกัน อย่างแรกเนาะ คนที่ไม่ต้องเจอกันบ่อย แต่เจอเมื่อไหร่ก็ยังรู้สึกสบายใจเนี่ย ให้เปรียบเทียบเหมือนเป็นบ้านที่อบอุ่นละกัน บ้านที่ในภาษาอังกฤษมันคือ home นะ มันไม่ใช่ house เนาะ home คือมันมีบรรยากาศอยู่ข้างใน มันรู้สึก safe มันรู้สึกปลอดภัย เราไม่ต้องพยายามมาเป็นใคร แบบที่เราต้องกังวลว่าทำแบบนี้มันจะดีไม่ดี มันจะถูกหรือผิด ไม่ต้องมากลัวว่ามันจะโดนตัดสิน ตรงเนี้ยมันก็จะเหมือนการที่ เรากับเพื่อนคนนี้อาจจะผ่านประสบการณ์สำคัญในชีวิต อาจจะเจอด้านที่แบบ ไม่ดีที่สุดของกันและกันมาแล้ว หรืออาจจะผ่านปัญหาใหญ่ๆที่เราช่วยกันแก้ปัญหาไปด้วยกัน หรือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่มันเห็นถึงใจกันและกันและ เฮ้ยเรามองภาพแบบเดียวกัน เรามีจุดร่วมอะไรบางอย่างมาด้วยกัน หรืออาจจะเป็นการทะเลาะกันหนักๆในเรื่องที่มันเห็นไม่ตรงกัน แต่ว่ามันผ่านสเตจของการที่ปรับความเข้าใจแล้วก็เห็นความปรารถนาดีอย่างจริงใจที่มันซ่อนอยู่ในแต่ละคน จนมันพาสิ่งนั้นอะมาอยู่กันในระยะยาวได้เหมือนกัน
โหคนแบบเนี้ยมันจะมีพื้นที่ในหัวใจเราเสมอเลยเนาะพูดแล้วดูเลี่ยนๆอะ
อ๋อแต่มันก็จริง มันก็จริง
จะเป็นคนที่แบบเราให้พื้นที่ในหัวใจของเราอะคือเขาสำคัญต่อเรา แล้วก็เป็นคนที่เราไม่ต้องแอบอะ คือเราอะชอบที่เพื่อนพูดนะว่าแบบ มันเป็นคนที่เห็นด้านที่แย่ที่สุดของเราไปแล้วอะเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้อะ <laughs> เราจะเป็นอะไรก็ได้ มันทำให้เราคิดถึงเหตุการณ์หนึ่งที่แบบเราไปเจอเพื่อนเก่าในงานเลี้ยงรุ่นหรือแบบงานแต่งงานของคนอื่นๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไม่ได้เจอกันนานมากๆเลยอะเพราะว่าพอเป็นผู้ใหญ่มันก็เนาะชีวิตสุดวุ่นวายเนาะ แต่เคมีเดิมยังอยู่นะไม่ได้คุยกันมานานอะไรเงี้ยแต่ก็ยังต่อกันติดได้เลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกโชคดีที่มีเพื่อนแบบนี้ อ่ะเพื่อนมีบอกไว้ว่ามันมีเพื่อน2ประเภทใช่ไหมตอนแรกอันนี้คือเพื่อนประเภทที่1ก็คือเป็นบ้านอ่ะแล้วเพื่อนประเภทที่2อ่ะ
เพื่อนประเภทที่สองชวนดูแบบนี้ ยกสถานการณ์เนาะงานแต่งมันจะมีเพื่อนที่ต่อกันติด กับเพื่อนอีกแบบอะเฮ้ยพอไปเจออะภาพตัวจริง กับภาพในความทรงจำ มันดูเหมือนไม่ใช่คนเดียวกันเคยเจอไหม
โหเศร้าอ่ะมีความเศร้านิดนึงอ่ะเคยเจอที่เศร้าเนี่ยเพราะว่าเป็นประสบการณ์ตรงแล้วเราเชื่อว่าไม่ใช่แค่เราที่เคยเจอ
จริงๆก็คือเฮ้ยแต่ว่ามันเป็นเพื่อนที่ อย่างที่บอกอาจจะเป็นภาพที่เก็บไว้เนาะ ฟังก์ชันของภาพถ่ายคืออะไร มันคือการที่เราดูแล้วเราก็ย้อนระลึก ถึงความทรงจำดีๆในช่วงเวลานั้น ฉันเพื่อนที่มันอาจจะต่อกันไม่ติดไปว่าเขาอาจจะ เป็นคนในความทรงจำของเราอะ พอโตขึ้นมา บทบาทก็เปลี่ยนไป อาจจะไปเจอประสบการณ์ที่แตกต่างกันไปเจอสิ่งที่เข้ามากระทบจิตใจที่ต่างกันเนาะปรุงแต่งให้เราอาจจะเป็นคนที่เปลี่ยนไปเมื่อต่างจากตอนเด็กตอนเด็กอาจจะสนิทกันมีอะไรที่ชอบเหมือนกันเห็นคุณค่าบางอย่างเหมือนกันแต่พอโตมาสิ่งนั้นมันอาจจะเปลี่ยนไปหรือมันอาจจะขาดสิ่งที่มันเชื่อมโยงปฏิสัมพันธ์ที่มันจะเอามาคอนเน็กกันในปัจจุบันได้เราเห็นช่วงเวลานั้นสำคัญเพื่อนอาจจะไปเจออะไรบางอย่างที่ไม่ได้มองตรงนี้เป็นภาพความสัมพันธ์เดียวกับเรา มันก็เลยอาจจะไม่ได้เชื่อมโยงกันขนาดนั้นก็อาจจะเป็นแค่ความทรงจำดีๆที่ ชุ่มชื้นหัวใจ ปนเสียดายนิดหน่อยเมื่อนึกถึงเท่านั้นเอง
อืมแสดงว่า มีเพื่อนทั้งสองแบบนี้คือเป็นเรื่องปกติถูกไหม
โอ้แน่นอนจริงๆถ้าเรามองกันดูจริงๆเนาะมันเป็นพูดตรงๆดูแก่นิดนึงแก่ไหมไม่รู้แต่เราว่ามันเป็นความจริงคือมันคือสัจธรรมของชีวิตอะที่ทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแต่คนที่ยังอยู่มันก็แค่เปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนไปด้วยกันโตไปด้วยกันในเส้นทางเดียวกันแต่ตรงนั้นเราแค่เคยเส้นทางมันเคยมาบรรจบกันในช่วงเวลาหนึ่งอะแล้วเราก็แค่มีทางแยกของตัวเองอะแต่มันไม่ได้แปลว่าช่วงเวลาที่เราสนิทกันมันไม่เป็นความจริงอะทั้งสองอย่างมันก็ล้วนมีคุณค่าในแบบ ของตัวเองทั้งนั้นและการที่เราสนิทกับเขาในช่วงเวลาหนึ่ง มันก็ทำให้หล่อหลอมให้เราเป็นคนแบบเนี้ย ในตอนนี้ ได้เหมือนกันความทรงจำบางอย่างเนาะเธอลองคิดภาพดิถ้าเรามีเพื่อนเป็นบ้านอะบ้านทุกหลังอะโหมันจะเป็นไง
ก็ไม่ต้องทำงานละก็คือแค่วนให้ครบทุกบ้านก็คือหมดเวลาละ24ชั่วโมง7วัน
ถูกเพราะฉะนั้นจริงๆคือบางอย่างเนาะเป็นความทรงจำที่ดีก็พอแล้ว
เพราะว่าเราก็ต้องเพราะว่าแน่นอนพอโตขึ้นน่ะสิ่งสำคัญที่สุดเนาะคือเวลาเพราะงั้นเราก็ต้องเลือกใช้เวลาไปกับเรื่องที่เราให้ความสำคัญและกับคนที่ ทั้งเขาและเราเนี่ยรู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่จะใช้ resource นี้ และไม่ได้แปลว่าความสัมพันธ์ที่อยู่คือความสัมพันธ์ที่ดีด้วยนะฉันว่าความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วบางอันน่ะ ดีกว่าก็มีนะเราว่าคือโหมันมีเหมือนหนังที่จบแต่เป็นหนังที่ดีอ่ะเป็นหนังที่วนดูซ้ำกี่รอบถึงแม้จะรู้ตอนจบอยู่แล้วแต่รู้สึกดีทุกครั้งอ่ะเป็นเหมือนหนังคลาสสิกอ่ะแต่เป็นหนังคลาสสิกของชีวิตของคนคนหนึ่งอ่ะ ซึ่งรู้สึกว่าพอเธอพูดออกมาแบบนี้พอเพื่อนพูดออกมาในแง่ที่ว่าจัดกลุ่มเพื่อนเป็น2ประเภทอ่ะเห็นภาพอันนี้เลย ทำให้เรามีคำถามต่อไปว่าแต่มันแน่นอนก็อย่างพวกเราสองคนเป็นตัวอย่างของเพื่อนที่เวลาผ่านไป20ปีมันยังเป็นเพื่อนกันอยู่เนี่ย ในมุมมองของเพื่อนนักจิตละกันมันมีส่วนผสมอะไรบ้างไหมที่จะทำให้ มิตรภาพมันยังยั่งยืนอยู่ได้ อ่ะ
โอเค เราจะมาลงในเชิงของแบบอาจจะเป็นทฤษฎีทางจิตวิทยาที่มันอธิบายให้เห็นภาพเนาะเพราะเมื่อกี้เราพูดไปก็คือคนที่ห่างไปนานแล้วมาเจอกันแต่นี่คือคนที่เหมือนเดินไปด้วยกัน หันไปกี่ปีก็ยังอยู่ร่วมกันไปเรื่อยๆอย่างแรกเลยเนาะจริงๆเรามีหย่อน เอาไว้ตอนพูดถึงเรื่องบ้านนิดนึงละ ว่าประสบการณ์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เนาะจริงๆการมีประสบการณ์ร่วมกันมันชวนให้เห็นหนึ่งเลยคือมันเห็นตัวตน ในชีวิตของกันและกันเนาะหรือว่าอย่างเป็นช่วงที่พอเรามีประสบการณ์ร่วมกันมันมีความรู้สึก ที่มีต่อตัวเองความรู้สึกที่มีต่อคนอื่นร่วมกันมันก็ยิ่งสร้างความผูกพันเหมือนตอกเสาเข็ม ลงไปในความสัมพันธ์ทุกๆก้าวที่เราเดินไปด้วยกัน มันก็กลายเป็นยั่งยืนกันได้ หรือว่าการที่เรารู้ว่าเพื่อนคนนี้ยังมีคุณค่ามีความหมายในสายตาเรา มันอาจจะไม่เหมือนเดิมนะเพราะเราโตไปอาจจะมีเพื่อนกลุ่มอื่นแต่มันจะมี พื้นที่ที่เราสองคนต่างเว้นว่างไว้ให้ กันและกันมานัดเจอกันมาทำอะไรบางอย่างร่วมกันอย่างสม่ำเสมออะ มันก็จะช่วยด้วยเหมือนกัน
ถ้าฟังอย่างเงี้ยเราจับใจความแบบนี้ได้ไหมว่า มิตรภาพที่อยู่รอดอ่ะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คือไม่ใช่ว่าบังเอิญก็เลยรอดอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมาจาก ใช้คำว่าเหมือนรากฐานที่ดีก็คือมีประสบการณ์ร่วมกันที่ถือว่าเป็นเวลาที่มีคุณภาพและต้องมีความตั้งใจที่จะรักษามันด้วยถูกไหม
ใช่เพราะนั่นคือปัจจัยที่สองที่สำคัญว่า เวลาที่เรามีประสบการณ์ร่วมมันไม่ได้มีเหมือนแค่เอ้าเกิดจากการบังเอิญเดินชนกันตอนข้ามทางม้าลายเนาะมันก็ต้องใช้ความพยายามและตั้งใจ ในการที่เราต่างใส่ใจซึ่งกันและกันอย่างเช่น การส่งข้อความหากัน ถ้าแชทหนักขวาเรื่อยๆอ่ะคิดว่ามันจะยังเป็นประสบการณ์ที่มันยั่งยืนมะก็คงไม่เนาะหรือถ้านัดเจอกันอ่ะมีแต่ฝ่ายนึงบอกว่าเฮ้ยเพื่อนมาเจอกันหน่อยมาเจอกันหน่อยอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะแต่อีกฝ่ายไม่ได้เป็นคนที่บอกว่า แกมาเจอกันหน่อยสิอยากเจอกันมั่งมันเห็นความน้ำหนักของความตั้งใจที่มันต่างกันเนาะคนที่มันหนักขวาหรือยื่นความตั้งใจที่อยากจะสานต่อไปฝ่ายเดียวมันก็อาจจะถอดใจมันก็อาจจะไม่ได้ร่วมเดินทางกัน
ถ้าอย่างนั้นเราพูดอย่างนี้ได้ไหมว่า อ่ะในกลับด้านไปว่าแต่มันก็มีเพื่อนที่เราพยายามนะ แต่มันยังห่างอยู่ดีอ่ะ อันเนี้ยมันเกิดขึ้นจากอะไรหรอ
งั้นเราลองมาย้อนดูเส้นทางของคนที่ห่างกันแล้วกันเนาะ หรืออาจจะชวนเพื่อนลองแบบนึกตุ๊กตาหมายถึงว่าเพื่อนสักคนหนึ่งขึ้นมาเนาะเป็นใครก็ได้ที่พยายามแล้วแต่ห่างกันอยู่ดีอะอะไรที่มันต่างจากเมื่อกี้บ้าง
ก็อย่างที่เพื่อนบอกอาจจะเป็นความพยายามฝั่งเดียวจากใครคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นเพื่อนเราหรืออาจจะเป็นตัวเราเองเป็นความพยายามฝั่งเดียวอันนี้ข้อที่1เนาะหรือข้อที่2ซึ่งอาจจะสำคัญไม่แพ้ข้อที่1ก็คือมันไม่มีเรื่องคุยจริงๆ
ใช่เพราะว่ามนุษย์เรา ด้วยพื้นฐานเนาะเราก็พยายามจัดสรรสิ่งที่มีอยู่จำกัดให้มันเกิด ประโยชน์สูงสุดในการชั่งตวงวัดไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งเนาะง่ายๆก็คือ prioritize นั่นเองพอด้วยสิ่งที่เกิดมาเนาะมันก็อาจจะทำให้เราโฟกัสกับคนใกล้ตัวมากกว่าโฟกัสกับคนที่คุยกันง่ายมากกว่าโฟกัสกับคนที่เส้นทางที่ถ้าอธิบายไม่ต้องมากก็คงเข้าใจง่ายสมมติย้ายผ่านเมืองไปโหต้องมานั่งพูดให้เพื่อนฟังประมาณ40ชั่วโมงว่าฉันย้ายไปไหนมีกระบวนการยังไงไปเจออะไรบ้างมันก็แล้วแบบแค่อยากมีคนเขารู้สึกร่วมอะแต่อีกคนนึงคือแบบ ฟังแล้วไม่เก็ตเลย
แต่มันจะมีอีกประเด็นหนึ่งด้วยที่เรารู้สึกว่าน่าพูดถึง ซึ่งหลายๆคนไม่อยากจะยอมรับก็คืออันเนี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นกับเราโดยตรงแต่ว่าเราเห็น เป็นเหมือนกับเคสของคนอื่นละกันก็คือว่า ทั้งสองเพื่อนทั้งสองสามคนเนี้ยกลุ่มเนี้ยมันเริ่มจากจุดเดียวกันหมดเรียนโรงเรียนเดียวกันใส่ยูนิฟอร์มเดียวกันผลการเรียนใกล้ๆกันแต่แน่นอนพอมันโตไปแล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่คน 5-6 คนมันจะมีชีวิตเหมือนกันหมดเป็นไปไม่ได้ต่อให้ทำอาชีพเดียวกันก็ตาม มันก็เริ่มมีการเปรียบเทียบกันเกิดขึ้นแล้วมันก็กลายเป็นเรื่อง สะเทือนใจเจ็บปวดใจของคนบางคนในกลุ่มนั้นทั้งที่จริงๆแล้วไม่ก็แน่นอนก็มันไม่ได้มีใครเปรียบเทียบกันหรอกแต่ว่าเจ้าตัวมันอาจจะอดไม่ได้ ซึ่งเจ้าตัวคนนั้นน่ะก็เลยรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นฉันขอเลือกเดินออกมา ไม่ใช่เพราะว่าเพื่อนไม่ดีไม่ใช่เพราะตัวฉันไม่ดีแต่เป็นเพราะว่าฉันไม่สามารถที่จะอยู่ในที่ที่ ฉันเปรียบเทียบแบบนี้ได้อะไรเงี้ยเราว่าก็เป็นอีกเหตุผลนึงที่ ต่อให้พยายามมากแล้วอ่ะมันก็อาจจะยังห่างอยู่ดี
มนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีการเปรียบเทียบกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะแต่ว่า มันอาจจะเป็นการตีความเวลาที่เปรียบเทียบกันมันจะนำไปสู่เรื่องของ การมองตัวเองด้วยว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะเรามีความเชื่อที่มีต่อตัวเองยังไงอย่างเช่นเฮ้ยถ้าเพื่อนรวยกว่ายังไม่รวยเอ๊ะมันแปลว่าฉันดีไม่พอหรือเปล่ามันแปลว่าฉันทุ่มเทไม่พอหรือเปล่าพอคิดอย่างนี้มันก็มีความอารมณ์ทางลบเนาะที่มันเชื่อมกับความคิดเหล่านั้น
โอเค เราว่าน่าสนใจมากๆ ถ้างั้นคำถามถัดไปของเราเนี่ย ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่ามันมีทั้งความสัมพันธ์ที่เก็บไว้ ความสัมพันธ์ที่มันห่างหายไป เราเข้าใจปัจจัยของมันละ คำถามต่อไปแน่นอนก็คือ แล้วเราทำอะไรกับมันได้บ้าง เอาในกรณีแรกก่อน กรณีที่เราอยากจะฟื้นฟูมิตรภาพ
งั้นคำแนะนำที่ง่ายที่สุดเนาะอาจจะชวนกลับไปถามแหละเพื่อนที่อยากฟื้นฟูอะคุยกันครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
นานมากเพื่อน
อืมฉันเนาะถ้าเราดูปัจจัยที่มันทำให้เป็นเพื่อนกันมันคือการยังต้อง connect กันอยู่นิดๆหน่อยๆเนาะอาจจะเริ่มจากอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละดูซิเอ๊ะเพื่อนลง story ไหมไปกดหัวใจ reply
เพื่อนไม่ลงเลย ทำยังไงดี
เพื่อนไม่ลงเลยอ่ะแต่ถ้าได้ง่ายถ้าเราเป็นคนสไตล์แบบนี้เฮ้ยทักไปถามเลยเป็นไงบ้างแกสบายดีไหมสบายดีไหมคิดถึงนะหาเรื่องราวหรืออาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่นึกถึงเขาก็ได้อย่างเช่นเราบอกว่าเพื่อนที่ดีเนาะบางคนอยู่เป็นรูปถ่ายฉันเอ๊ะดูซิมีรูปถ่ายไหมส่งไปหาเพื่อนเลยเฮ้ยมือถือเด้งเตือนมาเราถ่ายรูปนี้กันเมื่อ10ปีที่แล้วไม่น่าเชื่อเวลาผ่านไปเร็วเลยคิดถึงตอนนั้นที่เราเคยแบบหนีเรียนกันจังเลยอะแกเอ้ยเห็นอะไรบางอย่างถ่ายรูปแล้วส่งไปก็ได้ว่าเฮ้ยตอนนี้แบบเห็นกาแฟแก้วนี้แล้วนึกถึงเพื่อนอะยังจำได้เลยว่าเนี่ยเริ่มเข้าวงการกาแฟเพราะว่าเพื่อนพากินนี่ถ้าอย่างนี้ก็ได้ฉันคิดแล้วทำเลยอย่ารอลองทำดูแล้วผลจะเป็นยังไงเรายื่นความพยายามของเราไปแล้วเนาะเล็กๆน้อยๆ
<chuckles> หลายๆคนอาจจะไม่อยากทำเพราะว่า1กลัวรบกวน2คือกลัวหนักขวาคือกลัววืดคือกลัวทักไปแล้วขึ้น read แล้วไม่ตอบซึ่งมันจะเจ็บปวดเนาะแน่นอนอันนี้มันเหมือนอันนี้จะเป็นอีกเรื่องนึงละคือเหมือนรู้สึกเหมือนโดน reject อะแบบอุ๊ยทำไมเขา ignore เราหรือบางทีอะอาจจะเป็น feel ประมาณว่าบางครั้งก็อาจจะเจอแบบไม่อ่านไปเลยอะไรเงี้ยแบบ <chuckles> หายไปเลยเหมือนเขาบล็อกเราอะซึ่งเราก็ไม่รู้เขาอาจจะบล็อกเราจริงๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
หรือเขาอาจจะไม่ใช้ LINE ไม่หรือเขาอาจจะไม่ได้ใช้โซเชียลมีเดียอันนั้นแล้วก็ได้นะที่เราไม่ได้อัปเดตกันนานนะ
ใช่เพราะฉะนั้นน่ะก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยก็เลยทำให้หลายๆคนน่ะเราใช้คำว่าสิ่งที่สกัดกั้นเรื่องนี้เป็นความกลัวแล้วกันมันคือความกลัวอะไรก็ตามที่พูดไปเมื่อกี้กลัวไม่ตอบกลัวไม่ work กลัวรบกวนอะไรอย่างเงี้ยถ้าอย่างนั้นเราควรจะรับมือกับความกลัวนี้ยังไงอะ
กลับมาชั่งน้ำหนักก่อน ระหว่างกลัววืดกับกลัวเขาจะกลายเป็นความทรงจำไปตลอดกาลเรากลัวไหนมากกว่ากัน ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยกลัววืดว่ะปล่อยไปก็ได้มั้งก็อาจจะปล่อย แต่รู้สึกว่าเฮ้ย มันคุ้มค่าที่จะเสี่ยงที่ลองดู แต่ถ้ามันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆ ก็ชวนให้วางใจว่าอย่างน้อยเราพยายามที่สุด ในจุดที่เราทำได้แล้ว ที่ถ้าในอนาคตเรามองย้อนกลับมาเราคงไม่เสียใจว่าแบบ เฮ้ยถ้าตอนนั้นตัดสินใจทักไปเราอาจจะได้คุยกันต่อนะเฮ้ยถ้าตัดสินใจทักไปเราอาจจะได้ทำอะไรแบบนี้นะ
โอเค อันนี้คือเรื่องของการฟื้นฟูเนาะ แน่นอนว่าเหรียญมี2ด้าน เราพูดถึงฟื้นฟูไปละ แล้วก็ต้องพูดถึงมิตรภาพประเภทที่ เราตัดสินใจว่ามันไม่ work อ่ะ <laughs> ก็ต้องปล่อยวางหรือว่าปล่อยไป ซึ่ง เราว่า บางครั้งมันก็แอบเศร้าอ่ะ แบบมันใช้คำว่าเศร้าดีไหมนะ เราว่าบางครั้งมันแอบเสียดาย แอบเศร้า หรือว่ามีเป็น เอางี้เป็นความรู้สึกเชิงลบละกัน เพราะว่าเราเชื่อว่าแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน อันนี้เพื่อนนักจิตเนี่ยมีความคิดเห็นอะไรกับการปล่อยวางความสัมพันธ์ไหม
อาจจะชวนกลับมามองที่ความรู้สึกก่อนเนาะ มันอาจจะเป็นความรู้สึกเชิงลบหรือว่าไม่ค่อยพอใจกับมันเท่าไหร่ ไม่ว่าเศร้า เสียดาย เสียใจ งั้นอาจจะกลับมาถามเศร้า อะไรที่ทำให้เศร้าถ้าเราต้องปล่อยมือ หรือปล่อยวางจากการที่จะพยายามไปฟื้นฟูความสัมพันธ์นั้นน่ะ
เศร้าเหรอ มันน่าจะเป็นเหมือนว่าอยากจะมีโมเมนต์ดีๆแบบนี้แบบนั้นในอดีตอีกจัง แต่ว่าตอนเนี้ย ไม่มีแล้วแฮะ แล้วก็ยอมรับด้วยนะ มันไม่มีแล้ว มันไปไม่ได้แล้ว อะไรเงี้ย ด้วยหลายๆปัจจัย มันน่าจะเป็นเศร้าเหมือนแบบ เหมือน feel เหมือนคนอกหักอะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นเวอร์ชั่นเพื่อนอะ มันก็จะไม่เจ็บเท่าอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นแบบ เศร้าเนาะ ไม่มีแล้วอะไรเงี้ย ถ้าเศร้าก็จะประมาณนี้
บางคนอาจจะเจ็บกว่าอกหักด้วยซ้ำเนาะมันมีช่วงอะไรดีๆด้วยกันเยอะแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เจ็บปวดแต่อยู่มันหายไปเองอะต้องยอมรับว่าบางอย่างมันก็มีช่วงเวลาของมันเนาะโดยเฉพาะมิตรภาพและความผูกพันของคนนะแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดชวนให้กลับไปขอบคุณมันแหละว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีเนาะเราขอบคุณแล้วมันก็ยังสำคัญสำหรับเราอยู่แต่ที่บอกด้วยอะไรก็ตาม เราก็ไม่มั่นใจเลยว่าถ้ามาคอนเน็กกันมันจะดีเหมือนเดิมหรือเปล่าอาจจะต้องมาจากการที่ความคิดของเราด้วยเหมือนกันสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราตั้งใจมั่นใจได้ไงว่าจะเป็นจริงเรากำลังเศร้ากับสิ่งที่มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
อย่างที่เพื่อนพูดแหละว่ามา connect กันมันอาจจะไม่ได้มี moment ดีๆแล้วด้วยเหตุผลหลายๆประการ เพราะมันไม่ใช่แค่เพื่อนเปลี่ยนไปคนเดียวนะ เราก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน <laughs> คือมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนไปของโลกอ่ะ มันคือสัจธรรมอะไรอย่างเงี้ย เราชอบที่เธอบอกนะว่าให้ขอบคุณช่วงเวลา เพราะว่าเหมือนที่เราพูดไว้ตั้งแต่ต้น EP อ่ะว่าหนังที่ดีต่อให้มันจบไปแล้วอ่ะ หนังที่ดีก็คือหนังที่ดี ไม่รู้ว่าเธอเป็นเหมือนเราไหม เราชอบดูหนังเดิมซ้ำๆ หนังที่รู้ตอนจบเนี่ยแหละ เราชอบดูซีรีส์เดิมซ้ำๆ เรารู้สึกว่ามันอบอุ่นใจสำหรับเรา เราชอบบรรยากาศของซีรีส์นี้เราก็จะดูมันซ้ำๆอยู่อย่างนั้นน่ะ เราว่ามิตรภาพก็มีไอเดียคล้ายๆอย่างนั้นเหมือนกัน
ของเราอาจจะไม่ใช่หนังแต่จะเป็นหนังสือเล่มที่แบบมันอาจจะไม่ใช่อ่านทั้งเล่มเลยนะเราชอบตอนเนี้ย อ่านเจาะไปแค่ตอนนี้ตอนเดียวหรือถ้าเป็นหนังอาจจะแบบเอ้ยขอดูซีนนี้ชอบมวลบรรยากาศอะไรบางอย่างในซีนเนี้ย ชอบดูจังจริงๆเพื่อนบางคนมันอาจจะไม่ได้สำคัญที่ต้องกลับไป connect อะปล่อยเขาในปัจจุบันและเราในปัจจุบันให้เดินไปอย่างที่เป็น และทำให้เข้าใจว่าถ้าช่วงนั้นมันดีจริงๆแล้วอยากกันงั้นเราเอากลับมา replay ในความทรงจำได้ไหมเราเขียนอาจจะเขียนเป็นจดหมายหรือว่าเป็นรูปอะไรบางอย่างถ้ามันไม่มีโอกาสได้เก็บภาพ ในช่วงเวลานั้นร่วมกันที่มันเป็นสัญลักษณ์เนาะ ที่ทำให้เห็นว่าพอตรงนั้นไป มันคงได้ กลับมา replay ความทรงจำที่ดีต่อใจที่มันน่าประทับใจในความทรงจำแต่จริงๆแล้วจริงๆอารมณ์กลับมาที่อารมณ์เนาะ อารมณ์เชิงลบหรือว่าไม่พอใจบางทีมันก็ไม่ได้เกิดแค่ความเศร้าเนาะ บางอย่างที่มันเกิดขึ้นได้แล้วเราเจอบ่อยด้วยคือกลับมาข้องใจและโทษตัวเองว่าการที่เรายื่นมือไปแล้วเพื่อนไม่ได้ยื่นมือกลับมานั่นแปลว่าฉันไม่ดีหรือฉันทำผิดอะไรโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า เพื่อนเลยไม่ได้แบบ ยื่นมือกลับมา แต่เราย้อนกลับไปเนาะเฮ้ยการห่างกันมันไม่ได้แปลว่าเราทำผิดอะไรเลยและการตัดสินใจที่มันจะไม่ได้กลับมาก็ไม่ได้แปลว่าเราเป็นเพื่อนที่ไม่ดีเราเป็นเพื่อนที่ผิด แต่จริงๆแต่ละคนต่างมีจังหวะและเวลาในการใช้ชีวิตของตัวเอง บางที เวลาเรามีจำกัดเนาะวงคนในวงโคจรน่ะมันก็อาจจะมีจำกัดที่มันอาจจะแค่ที่ว่างของเขามันเต็มแล้วอะมันที่รอบตัวเขามันเต็มอะมันไม่มีที่ว่างสำหรับเราเฉยๆ แล้วเขาก็ไม่มั่นใจด้วยว่าถ้าเขาขยับวงให้ห่างเพื่อให้เรากลับไปอะเอ๊ะแล้วจริงๆวงนั้นมันแล้วที่ว่างของเราอะมันจะมีพอสำหรับเขาเหมือนที่เขาขยับให้เราหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ได้เจอกันนานเนาะมันเต็มไปด้วยการคาดเดาความไม่มั่นใจและไม่แน่นอนและมนุษย์หลายๆคนเองเราก็มักจะอยู่กับที่ที่เซฟมากกว่าที่ที่มันแน่นอนมากกว่าฉันอยากให้เข้าใจว่าแต่ละคนมีทางเลือกชีวิตเป็นของตัวเอง และนั่นไม่ได้แปลว่าเราเป็นเพื่อนที่ไม่ดี หรือดีไม่พอที่เขาจะพากลับไปในความสัมพันธ์เหมือนเดิมเท่านั้นเอง ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าพอพูดอย่างนี้มันเห็นภาพ ขึ้นไหม
เธอเราเห็นภาพมากเราคือคนนั้น <chuckles> ที่รู้สึกผิด <chuckles> <laughs> เราคือคนนั้นที่รู้สึกวันหลายๆครั้งว่าแบบอ๋อเราเป็นคนไม่ดีหรอ <laughs> คือเราแบบเราไม่น่ารักแล้วหรอ <laughs> เขาไม่อยากเป็นเพื่อนกับเราแล้วหรอ ซึ่งเรารู้สึกว่าถ้าให้แบบปิดท้าย EP นี้เนอะจากที่เราคุยกันมาเรื่องมิตรภาพเนี่ย มันมีประโยคนึงที่เรารู้สึกว่าเป็น key takeaway ของเราเลย ก็คือ เรารู้สึกว่า มิตรภาพมันมีจังหวะของมัน เหมือนทุกๆอย่างในโลกใบนี้ มันมี timing ของมัน บางคน เวียนเข้ามาให้เรารู้จักตลอดชีวิต บางคนเวียนเข้ามาให้เรารู้จักแค่แป๊บเดียว ไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตาม มีความสุขกับมันซะ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน และอย่าลืมพยายาม เพราะความสัมพันธ์ไม่ได้ได้มาฟรีๆ ไม่มีความสัมพันธ์ไหนที่ไม่ต้องลงแรง เราจำไม่ได้ว่าเราอ่านเจอในหนังสือเล่มไหน แต่จริงๆมีหนังสือหลายเล่มมากที่เขียนแบบนี้ว่า ไม่มีความสัมพันธ์อะไรในโลกใบนี้เลย แม้แต่ความสัมพันธ์เดียว ที่ไม่ต้องใช้ความพยายาม อันเนี้ยถ้าให้เราสรุปก็จะประมาณนี้ แล้วเธออยากจะปิดสรุปตอนนี้ยังไง
รู้สึกว่ามิตรภาพมันเป็นเรื่องของเขาและเราเนาะและเราคือมนุษย์ ถ้าจริงๆชวนให้กลับมาเข้าใจ ธรรมชาติของมิตรภาพ แล้วก็เข้าใจ ข้อจำกัดและโอกาสที่เป็นไปได้ของมนุษย์สองคนที่มันอาจจะได้มาเจอกันหรือไม่เจอกัน มันอาจจะช่วยให้เราจัดการความรู้สึก วางตัววางใจกับความยาก ตรงนี้ได้ดีขึ้นเนาะที่สำคัญรู้ให้ทันใจของเรา แค่นั้นเอง
ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ ขอฝากคำถามคำถามนึงค่ะ ขอให้ทุกคนลองหลับตาลงนะ และคิดถึงเพื่อนหนึ่งคน ใครก็ได้ค่ะ แล้วลองถามตัวเองว่าเราอยากจะฟื้นฟูหรือเราอยากจะปล่อยวาง เราอยากจะกลับทักไปหาเพื่อนคนนี้ หรือเราอยากจะปล่อยให้ เป็นภาพในความทรงจำอันดีงามค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะเลือกทางไหน มันดีทั้งคู่นะ มันเป็นสิทธิ์ของเราด้วยแหละ แล้วแต่เลยว่าจะยังไง แต่ถ้าเลือกจะฟื้นฟูลองทักเขาไปดูค่ะ เขาอาจจะตอบก็ได้นะ
ไม่ว่าจะเลือกทางไหนนะคะ เป็นยังไงมาแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะคะ เพราะว่าเราสองคนก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ ว่าผู้ฟังของเราเนี่ยเลือกทางไหนมากกว่า ระหว่างฟื้นฟูหรือปล่อยวาง ทำแล้วเป็นยังไงบ้าง ไม่แน่นะคะ คุณอาจจะไม่ได้ทำแล้วเจอสิ่งนี้อยู่คนเดียวก็ได้
สำหรับในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ พบกับพวกเรา2คนได้ในรายการ Review Human EP หน้านะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่ฟังกันมาถึงตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ